โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ เอ็นดีพีพี สไนท็อปจักรวาลนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาปลอมตัวเป็น gm เออเอาไหมเราเป็น gm อะไรดีทุกคนผมไม่รู้ว่าเราอยากจะเป็น gm อะไรดีแต่ว่าน้องๆเนี่ยหลายๆคนเนี่ยบอกผมเข้ามาว่าเฮ้ยพี่ทำไมเสียงเหมือน gm อาโตจังเออแบบคือใครรู้จัก gm อาโตบ้างครับก็เขาบอกว่าผมมาเสียงเหมือน gm อาโตมากๆเลยนะครับผมหลายๆคนเนี่ยน้องๆหลายคนบอกมานะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาปลอมตัวเป็น gm อาโตตัวปลอมนะครับ gm อาโตเซนเจนนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงแล้วเราจะปลอมตัวเสร็จเราจะปั่นแชทโลกนะครับผมเข้าไปปั่นในแชทโลกนะครับซึ่งเราตอนนี้ผมได้ออก clan ไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าถ้าผมไม่ออก clan อ่ะเดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อกันนะครับผมผมก็เลยออก clan มาเลยแล้วก็เปลี่ยนทุกอย่างหมดแล้วเนี่ย เปลี่ยนเปลี่ยนหน้าโปรไฟล์ก็จะเป็นเปลี่ยนแบบว่าอยากโดนแบนไหมอะไรเงี้ยก็จะเป็น gm อาโตตัวปลอมแต่ว่าเป็นโปรไฟล์ creator นะครับผมก็จะเป็น creator แบบนี้เลยนะครับผมเพราะคนปกติก็จะไม่มีนะครับผมก็นี่เป็นแบบนี้ก็อาจจะมีความน่าเชื่อถือขึ้นมาสักนิดนึงนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะโดนด่าไหมหรือว่าจะเป็นยังไงคนจะจับได้ไหมคนจะจำเสียงเราได้ไหมนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นเสียงผมเองนะเพราะว่าคลิปนี้ผมจะใช้เสียงผมเองเลยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะตั้งชื่อก่อนเลยนะครับอย่างแรกและตอนนี้เราก็มีชื่อเป็น gm Auto เป็นที่เรียบร้อยครับเราเปลี่ยนชื่อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปปั่นคนโดยการแต่งชุดนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะสุ่มในห้องไปกันครับว่าจะมีคนจับเราได้ไหมเปิดไมค์ด้วยเราจะเปิดไมค์คุยกับเขานะครับว่าเขาจะจับจับเราได้หรือเปล่า ยิงกันเลยนะครับใน สี่ สี่ เดี๋ยวเราจะสุ่มแชทโลกไปนะครับว่าแบบปฏิกิริยาของทีมเราเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเมื่อเจอคนชื่อแบบนี้เข้ามานะครับ
โอ้ย จี เอ็ม โอ้โหเล่นเล่นได้ครับเล่นได้ครับ เอ็มออโต
เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นไป
ได้เลยครับเดี๋ยวแบกเองครับเดี๋ยวแบกเองครับ
เอ็มพี เดี๋ยวดูดูก่อนดูก่อนดูก่อนไอ้โป้เหรอ
ไม่โป๊
ไม่โปถ้าโปติดดำแล้ว
โปติดดำแล้ว
พี่โปพี่ไปเลย พี่โปพี่ไปเลย เอ้ยพี่ไม่โปพี่ไปเลยเออนั่นแหละ หาโปโปแบกหน่อย แม่งไม่ขึ้นสักที
ใครโปเดี๋ยวแบนเอง
คนดังอันนี้นี่คนดังวะนี่เพจทำไมไลฟ์เยอะจังวะใช่ป่าวะ
คนดังอะไร
ไอ้สไนพี่พาแนวะพี่ใช่ป่าวะ
รออะไรอ่ะทนายล็อกล้วนๆเลยเลยเนี่ย
รอดูรอดู
อ่าเดี๋ยวแบก
เสียงใครอะพี่เอ็น
เสียงคุ้นๆนะครับ
ดี พี เหรอ
เสียงเหมือน gm เหรอ
โอ้อัตโตะไม่เหมือนพี่
อ้าวไม่เหมือนได้ไงวะ
เออไม่เหมือนพี่ครูบาอัตโตะครับยังไม่เหมือนพี่ครูบาอัตโตะครูบาช่วยพี่โตะด้วยพี่โตะโดนทำร้ายพี่บาช่วยครูโตะด้วยเอ้ยพี่ เอ็น ดี พี วะนี่ทำไมเสียงคุ้นๆจังวะ
เอ็น ดี พี พี ใครวะ
เออไม่ใช่วะ
ใครคือ เอ็น ดี พี พี อ่ะ
เหมือนพี่เลย เอ็น ดี พี พี อ่ะ
อ้าวเหมือนพี่แล้วพี่ไปรู้ไหมล่ะเขาเป็นเขาเป็นใคร
ไม่รู้ดิพี่
<laughs> ไอหอยหลอด
เออเสียงเสียงเหมือนเฉยๆพี่พี่ไม่รู้จักเหรอ
อ๋อเหมือนเฉย
เอ็น ดี พี อ่ะพี่สไนจักรวาลอ่ะ
ไม่รู้ครับไม่ค่อยได้ดู TikTok เท่าไหร่
อันนี้พี่คือใครชื่ออะไรพี่พี่ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อออโต้ครับ
อ๋อนึกว่าอัตโตะ
อ่าแล้วเราไม่รู้จักพี่บ้างเหรอโหแล้วพี่ก็คนดังเหมือนกันนะเว้ย
อืมไม่รู้จักดิพี่
เอาโหจบเลยแบบนี้อะไรวะทำไมไม่รู้จักกันนะเราอ่ะ
เอ้ยรู้จักรู้จัก
อ๋อรู้จักแล้ว
รู้จักพี่รู้จัก
ออโต้รู้จักป่ะออโต้อ่ะ
เออเออรู้จักรู้จัก
น้องน้องออโต้เจอเจอเจอเราแป๊บ
เอ้ยต้องหาที่เต็มพี่ต้องหาที่เต็ม
ไอหอยจะได้เล่นไหมเนี่ยวันเนี้ย
โอ้ย
โอ้ย เอาดีๆ เจอตี้ตึงอ่ะเนี่ย
เอ๊ะทำไมพาเนี่ยมันไม่โดนแบนวะไอ้พาเนี่ยสไนล็อกเฉยๆอะไม่โดนแบนวะ ที่ผมโกงมาหลายหลายรอบแล้วเชี่ยไม่โดนอ่ะ จี เอ็ม เราทำงานอะไรวะไม่ลงแรงเข้าเกม
อ้าวด่าพี่เหรอ
เอ้ยไม่ผมไม่ด่าพี่ผมรู้จักพี่อยู่แล้ว
โอเค ไป
ไอ้ผมรู้จักพี่ ไม่ด่าพี่ไม่ด่าพี่ ผมด่าพี่โตพี่โตพี่มาโต
จี เอ็ม ออโต้ทำงานทุกวันนะบอกให้
ขอตัวได้บ้างวะ นี่ขึ้นหัวเลยวะคนดังไม่ไหวเนี่ยคน
ไป
คนดังเลย
คนไหนคนดังคนไหนคนดัง
ไม่รู้ว่า
โหแล้วทีนี้ไม่รู้จัก
แต่
จี เอ็ม Auto โถรู้จักเขาไปทั่ว
Thanks.
เออรู้จักรู้จักรู้จักพี่อยู่ทำไมไม่รู้จักแล้วพี่
จบเลยไม่แบกเลยทีนี้ จี เอ็ม Auto ไม่แบกเลย
เยโมโต้
เอ็ม ห้าร้อยก็พอแล้วตีเนี้ย
ไม่ช็อตพี่ของพี่ไม่ช็อต
เอ็ม ห้าร้อยก็พอแล้ว
โอ้ย
ให้แค่ เอ็ม ห้าร้อยพอตีเนี้ย ไม่จับปืนอื่นเลย
ใช่พี่นายดูหน่อยดิ
เออ
ว่าพาเนี่ยจริงเหรอใช่เปล่าวะ พี่พาเนี่ยวันนี้พี่
รออะไร
ใช่พี่เปล่า โอ้ย
หัว
นี่ต้องแบกนะพี่ จะได้แล้วก็นึงเลยนะไอ้ที่ยังเก็บเลย ไอ้หมวกเอ็กซ์มันจะดาวเลย ไหนลองดูพี่หน่อยดิ
เออเอ็ม
Blood.
ห้าร้อยก็พอแล้ว อ้าวไม่ได้ดูเลยหอยรอด ชุบได้น่ะ
ไอ้เพื่อนมันชุบก่อนเพื่อนขอดูที่เอ็มเอ็ม
สวยสวยสวย
หน่อย
I need equipment.
มาดูมาดู จี เอ็ม เนี่ย
ไหนไหน
ไอ้นั่นอย่าเพิ่งตายดิ
เอ้หน่อยพี่เอ็มอ่า ยังไงพี่เกม โอ้ยโอ้ย
<laughs> มันหลุดมันหลุดโปรหลุดโปรหลุดเอาใหม่เอาใหม่
Triple kill.
โคหลุดโคหลุดโอเคพี่โอเค
โปรหลุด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 
ไอ้นึงเคสนูบีเดี๋ยวไป ดู TikTok ก่อน
ไอ้เราไปดัก stream เขาหรือเปล่าน่ะ
เออน่าจะดักพี่
เอาดีๆ
รอแป๊บ
เจ็บร้อยห้าสิบตัวซ้ายอ่ะ อ้าวไอ้นี่มัวแต่ไปส่อง TikTok หายไปเลย
เจอมันพี่เราเจอมันพี่เหรอเอ้ยมัน stream อยู่พี่
เจอใคร
stream อยู่เออมัน stream อยู่พี่
เอาไปดัก stream เขาอีก
เออ ดัก stream มาเลยปะ
Skill on cooldown.
ร้อยสามแปดร้อยสามแปด
stream อยู่เหรอเฮ้ย เอ้ยขอร้องพี่อ่ะโอ้ย จะ stream เฉยได้วะเอาดีๆใช่เหรอวะ
เจอ stream อะไรซ้ายเต็มไปหมดไม่ยิงกันเลย เอาหน่อยไปรุ่นเอาหน่อย
First blood.
โอ้ยเจอที่คอมไม่น่าไหวพี่
ไหวสิเอาอะไรมาไม่ไหวอะ
ไม่ไหว เขาเป็นนักแข่งแล้วพี่ไหวแล้วนะผม ตอนนึงโอ้โหไอ้เจ๊
อะไรอ่ะ
Double kill.
เราเล่นอะไรกันอ่ะ โอ้ไม่ช่วย จี เอ็ม เลยนะเราอะ โอ้โหไม่ช่วย จี เอ็ม กันเลย
โอ้
ไม่ช่วย จี เอ็ม เล่นเลย
พี่
คืออะไรคืออะไร คือเราไม่ช่วย จี เอ็ม เล่นเลยเหรอแบนเลยแบนเลยแบนตีตัวเองเนี่ยแหละ
พี่แพ้ว่ะไอ้เหี้ยเจ็ดทีมเมอร์ไอ้เหี้ย
โหเจอตีมเมอร์หวั่นเลยเหรอเอาดีๆ
ไม่ไหว
อย่าไปหวั่นดิ
พีเอสจริงพี่ผมอยู่ร้านปลอมไอ้เหี้ย
แล้วอะไรมาหวั่นนะ
ปลอมอะไรเลย
แคน พี เอส เลยเหรอ
ใช่พี่ใช่พี่
เอาดีๆ
ไอพี่พี่ต้องเอาเลยพี่จิมดาวหนึ่งไอ้เนี่ยไอ้พี่อยู่จีมดาวอ่ะใช่พี่รอรอดูพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว จีเอ็ม แบกแค่นั้นแหละเดี๋ยว จี เอ็ม แบกเราได้สไนด์สองกระบอกก่อนรอเลยรอเลยมาแล้ว
โอ้ย ทนายอย่างคมเลย
โอ้ยมันมีตัวขวา ไปไหนกันหมดตีเรา
I need equipment.
นั่นไงนั่นไง นั่นไง
ทนายมันดี
นั่นไง
ทนายคมขนาดนี้เพื่อนไม่ไหวว่ะ
นั่นไง นั่นไง มันไม่ตึงเลย
เว้ย
นั่นไง
โอ้ย
Kill.
เราไปหวั่นมันไง
จริงเอาผมตามใจพี่เลยครับ ไอ้กูศูนย์คิวเลยเหรอเอาเพื่อน damage สามร้อย
ทำไม พี เอส ไม่เอาอะไรเลย พี เอส เราอะ
เออว่ะพี่จริงพี่ ผมเยสฟอร์มพี่พี่บอกผมไม่ผมไม่แน่ใจว่ะ
โอ้พีเอสปลอมอะไร มาสไนหกกระบอกอะฝั่งนู้นอะ
จริงพี่จริง
เจ็บ
โอ้ย เอ็มเราโดนเฮ้ยทีม
เจ็บเจ็บสองตัวแล้วเจ็บสองตัวแล้ว หน้าพี่ตัวหนึ่ง
ไปดับ stream ยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย
มันตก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 
I need equipment.
มันอยู่ไหนพี่ มันด้านล่างเหรอ
มันตกน้ำมันตกน้ำมันตกน้ำ
นี่นี่เห็นแล้วโอ้ไม่ไม่
Double kill.
เอาสไนให้หน่อยเอาสไนให้หน่อย
ทำแม่งเลยวะ เฮ้ยพี่ผมขึ้นแล้วพี่สวย
สวย ได้สไนปะ
ไม่ได้พี่
หอยหลอดเอ้ย
ไอ้ผมซื้อให้พี่ก็ได้พี่ขอมาดิพี่
มานะ เฮ้ย สวยเลย
Resources here.
ต้องอย่างนี้ดิ มาเดี๋ยว จี เอ็ม แบกเองสวนเลยคือเราเกมเกมสวนเลย
เอ้ยเด็กเราเอาใส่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 ชาร์จด้วยกันเลยมา
ดาว
มาอยู่กับผมเลยพี่เอก
สามตัวนะตรงนั้นอ่ะออกซ้ายหมดเลยเหรอ
ได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ้อมหลังอ้อมหลังไม่ได้พี่
เอาเลยให้ไว
เดี๋ยวผมขึ้นบนอยู่พี่
สวย
เอ้ยพี่ไหวปะพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นๆไหวแล้ว
เอาดีๆ
Enemy spotted.
เอาดีๆ
ไอ้ดาวมันนึงพี่โห
Blood.
เอาดีๆเอาดีๆ
พี่เพื่อนอยู่แล้วพี่ อยู่ด้านหน้าเลย ไม่ดีแล้วพี่ผมว่าแพ้อะ
เฮ้ยเอาอะไรมาแพ้
เจ็ดสี่นี้ผมว่าพี่โหดที่สุดในโลกแล้วพี่ ไม่ใช่แบบพี่อ่ะ
Double kill.
ยังไงยังไงยังไงโอ้ยโอ้ย
เอาดีๆเอาดีๆ
ยัง ดับเกมมันใหม่เปล่าพี่เอาวะ โอ้ย
โอ้โหหลังเข้า
โอ้ย
หลังขึ้นยังไง
ตึงเคดีหนึ่งครับโอ้ยคอมเข้าเร็ว
โอเคครับ
โหลเล่นไหม
เข้ามาแล้วครับ เล่นครับ
เล่นไหมครับ
เล่นครับ
ครับโอเคครับ
เอากดเลยเหรอ ไม่เช็คอะไรเลยเหรอ
ไม่เค้ก
โอเค
เอ้ยดูดูก่อน
งั้นเล่นโปรก็เดี๋ยวโดนแบนไปด้วยกันเด้อ
<laughs> ได้พี่
โอเค
แม่งเมื่อกี้ไปเจอโปรมาเนี่ย
มาไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันอีกรอบ
หัวร่อน อืมเฮ้ยพี่มีช่องต่อต่อปะเนี่ยครีเอเตอร์ด้วย
ไม่มีครับ ครีเอเตอร์ไลฟ์เป็นจี
ขี่เดาไปเลย
เอ็ม ครับ เป็น gm ไม่มีช่องต่อต่อ
แต่ในจักรวาลปะเนี่ย
อะไรสไนจักรวาลคืออะไร
มึงก็อ่านโปรไฟล์ดิมึงอ่านภาษาอังกฤษออกไหม
เฮ้ย อย่าไปด่าเพื่อนดิ
บักฮาเอ้ยเนี่ยมันเป็นแบบคิวส์แหละ
อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไร
ไม่รู้
โอ้ย แบบนี้เลยดิวะ
ผู้ใดอะ
อ้าว เจอโปรอีกแล้ว
ตอนนั้นพี่
ไม่รอด โดนแน่
โต
เป็นน้องเจมมาโตครับ เจมออโตครับ อยากโดนแบนปะล่ะอยากโดนแบนไหมน้อง
พี่ขออีกทีได้พี่
ไม่ใช่ซีเอ็มโตเกียวเหรอ
ขออีกขออีกทีได้พี่
เป็น จี เอ็ม Auto ครับ
อ๋อโตโอ้คุ้นคุ้นหูอยู่ว่าอยู่
ไม่ใช่อาโตครับ ไม่ใช่อาโตไม่ใช่อาโตครับ
เกือบดาวเพื่อน เพื่อนกูจะตายเพื่อนสามโต
แล้ววิ่งไปตายอะไรอ่ะ
โอ้พี่ผมโง่มากเลยพี่เข้าคนเดียวเลย ดาเมจไปสองร้อยแล้ว นะครับ จี เอ็ม ออโต้นะครับ
ออโต้ออโต้
ออโต้
เกมเดินเลย
อ๋อลืมลืมลืม นี่ไงคมคมโอ้โห damage บัฟอ่ะนี่ไงจังหวะนี้
อ๋อ โอ้ยช่วยหน่อย ช่วยเจมหน่อย ช่วยเจมหน่อย เอาอะไรอะอะไร เออ
Kill.
ไม่ช่วย จี เอ็ม เลย
ไม่ไม่มันมันผิดพลาดนิดหน่อยไม่เป็นไรพี่เอาใหม่ <laughs>
ตาย
เอาใหม่พี่
โอ้จบเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
ออโต้จะตกหลุมเมื่อกี้ ไม่เป็นไร ถ้าไม่ตกหลุมนะมันตายหมดแล้ว
เออ เดี๋ยวรอเกมกูได้เอ
เจอเจมออโต้หน่อย
ดับเบิลยู ก่อน
เจมเล่น เอดับเบิลยูไม่เป็นนะดิ
เกมพากูอ่ะ แล้วมันทำไมท็อป เอ ดับเบิลยู อ่ะ
ซื้อรหัสมาไง ขึ้นบนไปแล้วขวา
ได้พี่
ดาว
หน้าผม หน้า
Enemy spotted.
มันเล่นเหลี่ยมบักอ่ะ
โอ้ย
มันวิ่งเข้ามา นี่
First blood.
ไหน จี เอ็ม มันอยู่ไหน จี เอ็ม
Double kill.
โอ้ย
ไม่มีใครมาช่วย จี เอ็ม เลย
วิ่งไม่ทันขาเหี้ยน
โอ้ ขาเฮี้ยน อะไรวะขาเฮี้ยน
ขาเหี้ยนขาสั้นพี่ เป็นภาษาอีสาน
อ๋อ
ชวนไปคุยเนี่ยท้ายตารางเนี่ยจีเอ็มเอ้ย
อะไร จี เอ็ม อยู่หัวครับ จี เอ็ม อยู่หัว
ไม่ไม่ถึงผมไง
อะไรแล้วสิบเอ็ด Booyah ไม่แบก จี เอ็ม เลยฮัลโหล
<laughs> มันตื่นเต้นไง
อะไรก่อน
มันเล่นไม่ออกไงมันตื่นเต้นไง
อ้าวแล้วซื้อปืนผิดด้วย
<laughs> ผิด
หอยหลอดยิงก็ไม่โดนซื้อมาทำไมวะเนี่ย
คุณรั่วพี่ สวยสวยสวยคมคมเลย นี่ไง
นั่นไงคมเลย
คมเลย
ชุบกันได้ปะน่ะ
ไม่พี่
ร้อยห้าสิบ
ดันได้เฮียไปมั้ยเดี๋ยวผมฟัง
ช่วย จี เอ็ม หน่อยนะ
ที่มีตัวดันมาก ขวา มือ
Enemy spotted.
เท้าขึ้นบอกเด้อทีเอ้ย
เฮ้ย นั่นไง
เพื่อนผีโดนเหรอ
First blood.
นี่หน้าผมเนี่ย ดาวดาวดาว โอ้ยหลัง พี่
อะไรเราทำอะไรกัน
ใช่เพื่อน เดี๋ยวตัวนี้ตัวหนึ่งพี่มันน่าจะช่วยกันอยู่ โอ้ยเกมเข้ามาก็ให้เกมแบกเลย
มันอยู่ไหนวะ
ปีไปเตะเลย
ไม่มีวอลนี่หว่า
Double kill.
อะไรอ่ะ
เอาใหม่พี่เอาใหม่
คือใครไม่ซื้อไอ้วอลให้ จี เอ็ม อ่ะ
ผิดอีกแล้วเออเป็นคนเล่นก็อะไรก็ผิดแหละ
ผิดดิ
อืมผิดหมดแหละเป็นคนเล่นอ่ะ
อ่ะ ตีนี้ จี เอ็ม ให้แค่ Desert พอละ
นี่ไง
Desert พอ ไม่ต้องถึงปืนอื่นหรอก
จะเล่นปืนอะไรวะคุณรั่วหมดแล้วนะ
ดูดิสิบสี่ Booyah สิบเอ็ด Booyah ห้า Booyah ไม่แบก จี เอ็ม เลยสักคน
เฮ้ยยังไม่ออกเกมมันตื่นเต้นไงขากระดิกแล้วเนี่ยนิ้วกระดิกเนี่ย
โอเคโอเคได้ ตื่นเต้นตื่นเต้นกำลังมาใช่ไหมเครื่องกำลังจะติด หอยหลอดอยู่ด้วยกันสามตัวเลย เดี๋ยว จี เอ็ม ดูขวาก่อน
บึ้ม ไม่โดนเลย
ซ้ายด้วย เอาดีๆ
เกมคอมสเปคอะไรอ่ะ
ข่าวสวยไหม
กูว่าแล้วเอาดีๆเอาดีๆอุ้ย
ก็กดก็กดท่านี้แล้วไม่แหลกอ่ะ
วี ไม่ใช่ดาวดิเอ้ยโทรศัพท์จะระเบิด
นั่นแหละเห็นปะคอมสเปคอะไรอ่ะ
รุ่นเอเอ มาแล้วพี่ ต้นหัวเจ็ดเอ็ด
สวย
ซ้ายดันมาแล้ว
เดี๋ยวเจมดูขวาให้ไปดูซ้ายกันนู่นไป เดี๋ยวเจมดูขวาเอง
ได้พี่ โค้ดเดียวให้ได้นะเกม
มันมันมันโผล่มาแล้ว
First blood. Double kill.
เอ ดับเบิลยูมานี่เลย
เฮ้ยเอาใครละเจม โอ้ใครเขายิงเม็ดเดียวเลย สวยเจมได้สไนแล้วมา เฮ้ยอันนี้มันขึ้นขยับมาหัวตารางเฉยเลย damage มันพันหกเอง
ถ่ายตัวละ เป็นบักไปพี่อะ
อ๋อเหรอ
เครื่องรวนหมดแล้ว
เกมขโมยมาแล้ว
เอาอีกกระบอกไหมพี่ อู้สามกระบอกเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าขยับนะ
จะขยับ
โอ้ยใครขยับโอ้โห สามตัวเลยเมื่อกี้น่ะ
คนเรือวะ
อือหือใครขยับ
เอาใหม่เอาใหม่
ผมไม่ปล่อย จี เอ็ม เล่นเลยออกซ้ายสี่เลยซ้ายสี่โหลขวาไม่มีใครไปขวากลับมานี่ด่วนเลยให้ไว อยู่ตรงกลางหมดเลยตรงไอ้ดอปน่ะสี่ตัวน่ะ
เยี่ย ปาน้าหนาไปให้ อุ้ยมันจะตั้งทำไมวะ
สวย
นี่แบตจะหมดวะจิม
First blood.
ใจเย็นๆใจเย็น
เอาเธอมันง่าย
เจียมยัดแล้วนะ ดาว
กูรู้จักอยู่เลย อยากกูบันนั้น
เอาดาวหลังเข้าหลังเข้า จี เอ็ม มาโหลจุบได้โหล
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุบ
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นให้ไวเลยอย่าให้จี
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เอ็มตายอย่าให้ จี เอ็ม ตายเร็วๆ ให้ไวสวย ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว จี เอ็ม ต้องได้ M อ่ะไม่รู้อ่ะเกมเนี้ย
เออเล่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวซับเดี๋ยวซับพอร์ตให้
โอ้โหใครยิงหัว
นี่ไง
จบเลย จี เอ็ม อดได้ M เลยใครมันยิง
คนรู้
เอ เค คมจังวะ